คอยต่อได้ดิ
หน่วยจะกินไปบ่
หืม
ไปได้ดิ
หน้าต้นนี้ออก
อืม
ไปคอยบอก
เจ้าว่าคือคอย
ไปกันไรเอ้า สามคนแล้วกัน
โอ้ยเอามุนริวๆเขาซิ่งอยู่ ฮะ
เนี่ยมันคือสิบ่ลง แค่ว่าหมวนลงอะ
เออแต่เป็น
น้ำหนักมันผู้ดี
สิ่ง พอดี
วับ ลบ
ไปที่มันเหนียวแล้วบูสับเลย เฮ้ย
สะออกมาคือเก่าแล้ว
ตายบ่วะนี่เอ้ย
สาเป็นศีรษะ จะได้ปกติกัน
นะ
เนาะ
เออไปยันดีออกบ่ทัน
เขาเต็มหน่วยเลย
ออกบ่ทัน
เลือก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  เขียวหรือเครื่องเหลืองเขียวไก่หุ่ง เหลืองตูน
เอ้ย บ้าตาย
โอ้ยสะ
ตัดมาตั้งมาจาก
โอ
แล้ว
สาระ
้ย โอ้ยสิย่านยังสาม ไม่ย่านหรอก โอ้ย
ผู้ดีอยู่จังเลย
ไม่ย่าน
มันคือคือ
บ่ดี
ว่าแต่
บ่ดีดีแล้ว
นะ มันก็ปาดใจมันถือติ
โอ้ยไปคุมมันไปหนา
มันสิเอาเหรอมันบ่ธรรมดา
มือถือมันเขาจมูกลุมก่อน
อ้วนหนาอีกแล้วปล่อยไม่ไปก็ลุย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 ไปเลย
เอาเอา
มาเว้ย ปล่อยไม่ไปกันนาเลย
อ่าหลานเนี่ย โอ้ยรอแล้ว
โอ้โหจอเนี่ยมันเป็นตัวอ่อนเด้อ ผมมักแห้งแต่เด็ด แต่ถ้าสวยตัวแท่งเลี่ยมบ้างจะดีกว่าเลย จะมาสื่อหายสื่อตายเดี๋ยววะ ต้องกันแท้
สื่อให้สื่อตาย
สื่อหายสื่อตายดี ย้ำลงไปจะหน่อยมันไพ่ สื่อโผสื่อผู้เว้ย มันก็บ่ถึง เรียบร้อยไหม โอ้บางมากเอ้ยเงินเจ้าของ ยังวะ อยากจะข้าวบ่ขึ้นมา แค่แต่ข้าววันนี้เจอหวย จนแทงบาง นั่นสิคุมเอาอยู่
บ่สิหาวิธีกัน ไปก็ไปซะ
โอ้
เบาเบา
แต่ห้องมันมีผู้ดีเลยลุยเลย
ไอ้เบิร์ด
เอ็มมาบานนี่ มาเอ้ยงานเป็นบ้าง อ้าย บ่มักบ่ บ่สนใจ ไม่ชอบกันนะ บาง
เอ้ยน้ำเงิน
โอ้
เอ้ย
อย่าหายใจนะหายใจร่วงเลยนะ
ตาย
อย่าหายใจเป็นเด็ดขาด
เกือบตาย
เอามันลงลูกต้องคิดอย่างไร ลงก็ได้ไปต่อ
ลงกระจูบ
อืม
สองทางในเรื่อง
มันก็บนแน่ก็ที่มีดู โอ้บ่ลงระดับมือกันเทพเขา ห่วยมาเล่นหูยะ
กันดีกันดี
ฮะ
เออเราหลินอ่านกันโตเนาะ
ไม่เรียนรู้แปลกๆโอ้ยเนาะ
ลินอ่านกันโตเด้
เขาเขาก็ได้แต่ว่าน้ำเงินแต่ว่า แต่ว่า
เฮ้ย
พวกเขาก็ตายเนาะ
โอ
เออ้
ปล่อยที่สิตายไป เรื่องเลย
สิอ่านเอามาเตะลงอยู่เด้อ แผนการนะ
แค่นู้นหูนั้นเลยแหล้วจะไปตีไปสิสั่ง
แม่นบ่ มาสิอ่านเอามาเตะคืนสิเนาะ
บ่ วัดหูนั้นเลยแหละ
ลุย
นี่ยังบัด
เฮ็ดได้หรือว่าดูนั่นบ่หารบ่หารก็จะเฮ็ดไปเสียเอง
เออ
เจ้าก็มีแต่แค่นอนนี้อย่างเดียวมันก็บ่ลงเลยเนาะเอาแต่ขาวโปกนี้
เออ
โอ้สิตีนี้ ว้าวว้าวว้าวให้เบิ่นนะ
เบิ่นมันบังเลย
บัง หมูเบิ่นก็บัง สองสิ่งอันที่เนาะมันบัง
อืม สองสี่เลย
สองสิ่ง
เปลี่ยนสวนทางกับปุ๊บปัดปุ๊บปัดยังยังเป็นยัง
โอ้
บ่เลย
เลือกเลยบาดนี้ เลือกดูได้เลยไหม
เลือกเร็วตายเลยติดสิ่งสิ
แค่รู้ได้ที่กันดีกว่ากัน กันบ่รู้ ดูนี่แหละกันดี
อืม เอาใครแน่
อืม มันบ่ลง มันลงไปต่อ
เอาใครแน่มาซะตาย
อืม เพื่อบ่ลงนี่คันบ่ลงลูกนั่นหนีบ่ออก
แม่นที่ยังง่อยลงดิ
ตรงนั้นแน่ดูนี่แน่ได้
เนี่ยมัน
อันนี้ดูนี่ผมมาแยกเอาที่สิ
โอ้ยติดดื้อก็ว่าเนี่ย
ตายแล้วบัดนี้
สีกนี้กับสีกเนี่ย
อืม
ที่อยู่
สีบ่ได้แล้วขาวไปก็จะได้ไปซื้อเลย
แค่มันลงนะเว้ยเสียวลายแหละอยู่กลางตู้ ไปจับน้ำเงินเนาะ ถือน้ำเงิน
เห็น
ตายบ่เห็นอีก
บ่เห็นซ้ำเนาะ บ่เห็นก็บ่เสียหายแต่ว่า
ที่จะพุ่งแทงอีก
อืมคุ้มแทงเราอีกเนาะ
เห็นอยู่
บ่เห็นเนาะ เอา หายแล้วบาทเนี่ยไปนี้ไปเมื่อไหร่แล้ว นี่บอก เนาะ ยางเกงกันยางเกงกับสองเมตรนั่นแหละ ได้มาสองเมตรก็หายเจ้าไปเบิด
เอ้า
แบ่งกันคนละเม็ด
บ่ลงงามเอ้ย
นกอีก
เห็นอยู่มันจะมีเรื่องคือ
โอ้เห็นกับโบแท่งนี่ลุงสิบ้าเห็น
เก๋เอาที่เนาะ มันกุ้งเลยเอาบ่ได้แก้สองอย่างนะ
โอ้ตายเป็นนกไปดิ
อย่าง
เชื่อเราวะแก้นกนะ โอ้มาเก่งเลยวะ
เก่งมากเลย แล้วมันออกไปทางไหนเลยเนาะ
ตะเขานกเป็นยังไงเอ้ย พี่พี่เราเนี่ย
แก้นก เก่งอยู่นี่วะเจ้าลูก ย่อมแล้วแก้นก
โอ้ยฟุกถือไปซะแล้ว
เป็นข้าวเลยนะ
เอ้าคิดคือว่าเนี่ย
สีเขานกอีกแล้วบ่นี่
เกือบเขาขาวอีหลีเว้ยโอ้ เรียมนี่ไปเนาะ
เวียนเขาเป็นนกอีดีเลยเรียบย่นเขานี่ มันสิเวียนมาเกือบเขานกดังๆ
เขาที่เสียถึงไปเนาะ
อืม
อ้าวบนุกกับซ้ำนุก
บ่บ่
มันหมุนซื่อๆได้ฮะ
เกือบเกือบ
แล้วบ่หมุนโลกแก่เดี๋ยวมันหมุนเลยครับ มันเป็น
เป็นเตะสองบาทดิ
เออเป็นลูกปั่น
คันเตะบาทเดียวเลยซื้อแค่เล็บไปเลยดิ
โอ้ย
ยังเป็น เออเออ
งามเลย
เสือของเบิ้ล
เปิ้นหมดบ่บ่เปิ้นกันไปแล้ว
อ้าวเขาเลยมาเลย
อืม เว้ย
หายเลย แลนบนการแลนเป็นอย่างนี้เนาะ
เออ การแทงแห้ง
อืม อืม
กดว่าเห็นยังบุกินวะ เหลือง เหลืองบุกินบ่กดว่าเห็นยัง
อืมเสียงปลอดภัยก่อน
เหลือง เหลืองบ่ลงเลยครับ
อืม
เอา
ได้ก็เอาสำเนียงก่อน
มันใจบ่ลงอีก ว่ามันมีลูกซุ่มเสี่ยง
เออมันใจบ่ลงแม่นบ่
มันซุ่มเสี่ยงนี่สัตว์ยานเนาะ มันเสี่ยงแต่ว่ายาน
จ่อยว่ะพอพอพอเออกระเทือนไปเลย
แต่ ตัวนี้ดึงไว้ลงบ่ลงกับยามันแท่งสบายสบายดึงไว้
แมน ได้ก็เอาสินะบ่ได้แล้วก็เรียกไป บ่ได้บังคับของหลายแม่นบ่
อืม
อู้
วางน้ำเงินเลยบ่
กลับแล้ว
อืม ปราบเสียนนะ
เหลืองลงสวยดีดาว อู้
เบาเบา โอ้ตาย
ดี ดีงามเลย
เอาตามมือมา มือที่ตำ เออ
โอ้ย
ส่งอีกเนาะ
อื้อหือเชิญ งามสิครับ
ตีบ่ทีมันก็ตายที่เนี่ย
ตำนี่
ยังได้ ว่าเบิดแล้วบ่ บ่แม่นดอกมาเหี่ยวก็มาเหี่ยวที่เหี่ยวจะได้เงินยามนั้น ที่เออที่เนี่ยโอ้ เกินเจ้านี่ ว่า แต่เข้ามาสามเมตรมันได้นี่ มาผลนะจนเบิดจนเสียงนี่บ่ได้มีเงินจ่ายเลย กันไว้ได้เฮ็ดแล้ว กลางหูลงนำกันร้อยหกสิบบ่ได้
เก็บเฮ็ดตืม
เด็ดเลยเออนี่เวลาเรา
เออ
สาย